สวัสดีครับพี่น้องครับเราพบกันในรายการพระพรยามเช้าอีกเช่นเคยนะครับในวันนี้เราจะ มาดูพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมยอห์นบทที่19นะครับ ในบทที่19ข้อที่31จนถึง ข้อที่38ครับ
วันนั้นเป็นวันเตรียม พวกยิวจึงขอปีลาตให้ทุบขาของคนที่ถูกตรึงให้หักและยกศพออกไป เพื่อไม่ให้ศพค้างอยู่ที่กางเขนในวันสะบาโต เพราะวันสะบาโตนั้นเป็นวันใหญ่ ดังนั้นพวกทหารจึงมาทุบขาของคนแรก และขาของอีกคนที่ถูกตรึงอยู่กับพระองค์ แต่เมื่อมาถึงพระเยซู และเห็นว่าพระองค์สิ้นพระชนม์แล้ว พวกเขาจึงไม่ได้ทุบขาของพระองค์ แต่ทหารคนหนึ่งเอาทวนแทงที่สีข้างของพระองค์ และโลหิตกับน้ำก็ไหลออกมาทันที คนนั้นที่เห็นก็เป็นพยาน และคำพยานของเขาก็เป็นความจริง และเขาก็รู้ว่าเขาพูดความจริง เพื่อพวกท่านจะได้เชื่อ เพราะสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น เพื่อให้เป็นจริงตามข้อพระคัมภีร์ที่ว่า พระอัฐิของพระองค์จะไม่หักสักชิ้นเดียว และมีข้อพระคัมภีร์อีกข้อหนึ่งว่า พวกเขาจะมองดูพระองค์ผู้ที่เขาแทง หลังจากนั้น โยเซฟจากอาริมาเธีย ซึ่งเป็นสาวกลับๆของพระเยซู เนื่องจากกลัวพวกยิว ก็มาขอพระศพพระเยซูจากปีลาต และปีลาตก็อนุญาต โยเซฟจึงมาอัญเชิญพระศพของพระองค์ไป
ครับในพระธรรมตอนนี้นะครับก็ได้ ผมได้ให้เรื่องว่า คำพยากรณ์ถึงพระเยซูต้องสำเร็จนะครับในช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายใกล้ๆจบพระธรรมยอห์นแล้วนะครับในพระธรรมตรงนี้ได้พูดถึงเรื่องการ สิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์นะครับเดี๋ยวเราดูบริบททั่วๆไปก่อนนะครับในพระธรรมตรงนี้ได้พูดถึงว่าพระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์แล้วก็ได้ ถูกแทงที่สีข้างนะครับ ก็ในตรงนี้นะครับผมได้โค้ดมาก็คือว่าจากการขุดค้นของนักโบราณคดีนะครับในปีคศเนี่ย1968พบโครงกระดูกของมนุษย์ที่ถูกตรึงบนไม้กางเขนนะครับ ขาของเขาถูกทุบและกระดูกแตกเป็นเสี่ยงนะ ความจริงนี้อธิบายพระธรรมยอห์นในตรงนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าพวกเขาจะต้องไม่ทิ้งศพไว้ให้ค้างคืนบนไม้กางเขนและไม่ต้องให้ศพอยู่บนไม้กางเขนในวันสะบาโตนะครับ คนที่ถูกตรึงที่กางเขนเป็นคนที่พระเจ้าสาปแช่ง ถ้าศพของเขายังคงอยู่ไม้กางเขนก็จะทำให้แผ่นดินเป็นมลทินนะในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่21ข้อที่23นะครับได้อธิบายไว้อย่างนั้นหรือในกาลาเทียบทที่3ข้อ13นะครับพี่น้องครับเกี่ยวกับการทุบขาเนี่ยจริงๆแล้วก็คือมันก็เมื่อใกล้วันสะบาโตใช่ไหมครับก็จะทำให้ เหมือนกับว่ามันค้างไม่ได้เพราะค้างไม่ได้ก็ต้องทำให้คนที่ถูกตรึงเนี่ยตายเร็วขึ้นนะเพราะฉะนั้นวิธีที่เขาทำก็คือว่าการทุบขา ทุบข้อขาให้หักเพราะว่าเมื่อถูกตรึงเนี่ยก็คือเหมือนกับว่า คนที่ถูกตรึงนั้นก็จะใช้ขาในการพยุงตัวเองไว้นะ แล้วก็มันก็เลยทำให้อาจจะมีความอดทนไปอยู่หลายชั่วโมงหรืออาจจะหลายวันก็ได้นะครับแล้วก็ยืนแบบนั้นจนกว่าจะขาดใจตายไปแต่เพราะนั้นพอการทุบขาปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้ เสียเลือดมากนะครับอาจจะมีความเจ็บปวดมากขึ้นนะครับ แล้วก็หายใจไม่ออกหายใจไม่ออกเพราะอะไรครับเพราะว่าแขนที่กางออกใช่ไหมครับเมื่อขาไม่สามารถพยุงตัวเองได้แล้วเนี่ยนะครับหน้าอกก็ต้องแบกรับ ร่างกายของตัวเองนะครับแล้วก็ทำให้เกิดการหายใจไม่ออกนะครับ อันนั้นคือเหตุผลที่เขาต้องทุบขานะครับแล้วพอเราไล่มาเรื่อยๆนะครับเราเห็นว่า แต่เมื่อมาถึงพระเยซูเห็นว่าพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์แล้วพวกเขาจึงไม่ทุบขาของพระองค์ แต่ทหารคนหนึ่งเอาทวนแทงสีข้างของพระองค์และโลหิตกับน้ำก็ไหลออกมาอาจจะเป็นการแทงเพื่อแน่ใจว่าตายหรือไม่ตายจริงอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเหมือนกับว่าหรือว่าเป็นการแทงอะไรก็ตามแต่นะครับเดี๋ยวเราจะดูว่า คำพยากรณ์ของพระเยซูคริสต์ว่าเป็นอย่างไรนะครับถึงตรงนี้นะครับเกี่ยวกับ การที่มีการแทงแล้วก็มีน้ำ นะครับโลหิตและน้ำก็ไหลออกมาทันทีนะครับแล้วก็ในพระธรรมตอนอื่นก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับบางคนก็มองว่านี่เป็นหลักฐานที่แสดงว่าพระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์ เพราะหัวใจสลายสีข้างของพระองค์จึงมีเลือดและน้ำออกมามากนะครับบางคนก็มองว่านี่เป็นสัญลักษณ์ที่เล็งให้เห็นถึงการ หลั่งไหลเพื่อรักษาโรคมนุษย์นะครับมือมีน้ำกับพระโลหิตออกมาก็คือมันก็เป็นสัญลักษณ์ว่าเนี่ยพระโลหิตของพระองค์ทรงไหลออกมาเพื่อล้างบาปของมนุษย์นะครับ แต่ว่า บางคนก็บอกว่าสิ่งที่เป็นไปได้ที่สุดก็คือว่าอะไรครับ สิ่งนี้เล็งให้เห็นว่าพระเยซูคริสต์มีความเป็นมนุษย์ที่ต้องตายจริง ทวนของทหารคงไปถูกกระเพาะอาหารและหัวใจจึงทำให้พระโลหิตและน้ำหลั่งออกมานะครับอันนี้คือทัศนคติทัศนะของคนที่แสดงความคิดเห็นนะครับนักศึกษาพระคัมภีร์นะครับแต่อย่างไรก็ตามแต่เราได้เห็นว่า น้ำและพระโลหิตก็ไหลออกมานะครับในข้อ35ว่าคนนั้นที่เป็นพยานและคำพยานของเขาก็เป็นความจริงและเขารู้ว่าคำพูดของเขาเป็นความจริงเพื่อพวกท่านจะเชื่อนี่น่าคงจะเป็นถึงหมายถึงยอห์นนะครับเพราะว่าคงจะอยู่ใกล้ๆถ้าเราจำเหตุการณ์ได้นะครับ ยอห์นก็อยู่ใกล้พระเยซูคริสต์ในวันที่พระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์นะครับอาจจะมีมารีมารดาหรือมารีชาวมักดาลาด้วยนะครับที่อยู่ใกล้ส่วนสาวกคนอื่นก็จะกระจายไปนี่คือยอห์นคงจะเห็นด้วยตาของตัวเองว่าพระเยซูคริสต์ทรงถูกแทงนะครับ ในข้อ36นะครับที่ผมอยากจะเน้นในวันนี้ก็คือเพราะสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพื่อให้เป็นไปจริงตามข้อพระคัมภีร์ที่ว่า พระหัตถ์ของพระองค์จะไม่หักสักชิ้นเดียวนะครับถ้าพี่น้องไปดูในการอ้างอิงจากฟุตโนตเนี่ยพี่น้องก็จะรู้ว่าอยู่ในพระธรรมอพยพใช่ไหมครับพี่น้องจำอพยพได้ไหมในช่วงที่มี คนอิสราเอลจะออกจากแผ่นดินอียิปต์ในคืนนั้นก็จะมีมัจจุราชแห่งความตายหรือว่าความตายได้มานะครับแล้วบ้านไหนที่มีการฆ่าลูกแกะ และเอาเลือดลูกแกะเนี่ยไปทาที่ประตูวงกบนะครับบ้านนั้นนะครับบุตรหัวปีก็จะไม่ตาย ในประเด็นตรงนั้นก็คือมีคำสั่งว่าไม่ให้ หักกระดูกแกะนะครับก็มันเป็นเรื่องที่ผิดปกตินิดนึงเพราะเวลาการทำแกะฆ่าแกะอะไรต่างๆก็จะมีการหักมีอะไรก็ตามแต่เว้นแกะปัสกาเนี่ยจะไม่ให้มีการหักนะครับเพราะว่าแกะปัสกาเนี่ยทำให้ความตายได้ผ่านพ้นไปนะครับพอถึงตรงนี้นะครับยอห์นก็ได้พูดถึงพระธรรมตรงนี้ว่าพระหัตถ์ของพระองค์เนี่ยพระอัฐิของพระองค์เนี่ยจะไม่หักสักชิ้นเดียว และมีพระคัมภีร์อีกข้อหนึ่งกล่าวว่าพวกเขาจะมองดู พระองค์ผู้ที่เขาแทงถ้าพี่น้องไปดูนะครับในตรงนี้ฟุตโนตตรงนี้ก็พี่น้องก็จะเห็นนะครับว่าเป็นฟอฟันใช่ไหมพี่น้องก็จะเห็นว่าอยู่ในพระธรรมตรงไหนครับ อยู่ในพระธรรมสดุดีใช่ไหมครับฝอฝาใช่ไหมครับตรงนี้นะ ครับโอเคครับนี่เป็นพระคัมภีร์ที่ผมไม่ได้เน้นตรงนี้มากนักนะครับแต่วันนี้ผมอยากจะเน้นว่า คำพยากรณ์ของพระเยซูคริสต์จะต้องสำเร็จทำไมผมอยากจะเน้นตรงนี้นะครับเกี่ยวกับการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์เพราะว่าจริงๆแล้ว ในเรื่องราวของพระเยซูคริสต์มีคำพยากรณ์มากมายในพระคัมภีร์เดิมนะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้น่าจะเป็นสิ่งที่หนุนใจหรือเตือนใจทั้งหลายก็มีหลายคนในโลกนี้ที่ชอบคำพยากรณ์ชอบไปหาหมอดูนะครับไปหานู่นหานี่ชอบคำพยากรณ์ชอบรู้อนาคตนะครับต่างๆเดาผิดเดาถูกบ้างนะครับอย่างเรื่องแตงโมเนี่ยก็มีคนที่ออกมาหลายคนนะครับมาพยากรณ์ว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มันจะจบสิ้นภายในวันนั้นมาในวันนี้บางคนก็จะจบสิ้นภายในสัปดาห์2สัปดาห์แต่นี้ก็ผ่านมานานแล้วยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับบางคนก็อ้างอย่างนู้นอย่างนี้นะครับก็แล้วแต่เขาละกันในประเด็นตรงนั้นไม่ได้พูดตรงนี้เนื่องจากเวลาใช่ไหมครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องถ้าพี่น้องก่อนนั้นเป็นคนที่แสวงหา เรื่องของการทำนายเรื่องของการอยากจะรู้อยากจะเห็นในอนาคตพระเยซูคริสต์นี่แหละครับเป็นผู้ที่มีความชัดเจนที่สุดในเรื่องของคำพยากรณ์นะครับคือในพระคัมภีร์เดิมนะครับมีการอ้างถึงพระเยซูคริสต์มากมายนะครับและบางทีคำพยากรณ์มากมายก็ทำให้คนยิวสับสน อย่างเช่นพระเยซูคริสต์จะเกิดที่หมู่บ้านเบธเลเฮม แต่ว่าเขาจะเรียกพระเยซูว่าชาวนาซาเรตนะแล้วเราจะเรียกบุตรของเราออกมาจากอียิปต์เอ๊ะตกลงพระเยซูจะเป็นเบธเลเฮมอยู่เบธเลเฮมไหมหรือพระเยซูจะเป็นชาวนาซาเรตเอ๊ะเป็นชาวนาซาเรตได้ยังไงเพราะว่าพระเยซูคริสต์ต้องเป็นเชื้อสายของดาวิดเอาแล้วพระเยซูจะออกมาจากอียิปต์ได้อย่างไรเพราะว่าพระเยซู เป็นคนเบธเลเฮมอย่างนี้ครับเมื่อได้พูดถึงว่าพระเยซูจะเป็นเหมือนกษัตริย์เป็นองค์เจ้านายพระองค์จะเสด็จเหมือนมาเป็นกษัตริย์เป็นจอมราชาใช่ไหมครับ แต่ว่าในภาพตรงนั้นก็พระเยซูก็เสด็จ ลา แล้วจอมราชาจะขี่ลูกลาเหรอ แล้วพระเยซูคริสต์จะมาปกครองมาตั้งอาณาจักรใช่ไหม แล้วในพระธรรมอิสยาห์ก็บอกพระองค์ทรงเสียโฉมใบหน้าของพระองค์ก็เหมือนกับว่าโอ้โหบอบช้ำมากเหมือนคนจะจำไม่ได้แล้วจริงๆแล้วภาพของพระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นอย่างไร ซึ่งคนยิวก็มีความสับสนอยู่เหมือนกันว่าพระเยซูคริสต์จะเป็นอย่างไรพระองค์ทรงที่เป็นเนี่ยเป็นอย่างไรนั่นคือคำพยากรณ์ถึงพระเยซูคริสต์ทั้งหมดใช่ไหมครับ แต่พี่น้องรู้ไหมครับว่าคำพยากรณ์ที่กล่าวถึงพระเยซูคริสต์ ไม่มีสักข้อเดียวที่ ผิดไปหรือไม่เป็นความจริงคำพยากรณ์ถึงพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยรอดของโลกเนี่ยเป็นจริงในทุกเหตุการณ์ที่พระคัมภีร์ได้กล่าวถึงไว้นะครับหัวเรื่องวันนี้จึงบอกว่าคำพยากรณ์ถึงพระเยซูคริสต์เนี่ยจะต้องสำเร็จ เพราะนั้นถ้าใครที่เหมือนกับมีแนวโน้มหรือว่ามีญาติมีเพื่อนที่ชอบหมอดูที่ชอบดู ไปหาอะไรนะครับไปดูคนทรงคนเจ้าเพื่อจะรู้จักอนาคตนะครับพี่น้องครับพระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นผู้พยากรณ์และตามหลักของการพยากรณ์เรื่องพระเยซูคริสต์นะครับก็คือว่าผู้พยากรณ์แท้หรือผู้เผยชนะเมื่อกล่าวไปแล้วจะต้องไม่มีสักสิ่งเดียวที่มันผิดไป ถ้ามันผิดไปหรือไม่ตรงนะครับนั่นหมายความว่าเป็นคำพยากรณ์ที่ไม่ใช่ความจริง เพราะนั้นพระเยซูคริสต์นะครับพระเจ้าทรงนำผู้เผยชนะของพระองค์ให้พยากรณ์ถึงพระเยซูคริสต์ในทุกเรื่องทุกเหตุการณ์และเมื่อพระเยซูคริสต์ทรงเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้เพื่อไถ่บาปให้กับมนุษย์ทุกคนที่เชื่อในโลกนี้เพราะนั้นคำพยากรณ์มาจากไหนครับคำพยากรณ์มาจากพระเจ้า พระเจ้าเป็นผู้ที่ทำให้มนุษย์ผู้เผยชนะนั้นพูดคำพยากรณ์นั้นออกมาและผู้ที่เตรียมเหตุการณ์ก็คือใครครับก็คือพระเจ้าเพราะนั้นผู้ที่พยากรณ์กับพระเยซูคริสต์ผู้เสด็จกลับมาจึงมีความสอดคล้องกัน เพราะนั้นพี่น้องครับเพราะนั้นพระเยซูคริสต์เป็นผู้รู้อนาคตเพราะนั้นหลายครั้งวันนี้นะครับผมอยากจะหนุนใจเราทั้งหลายว่าบางทีเราอยากรู้เรื่องรู้อนาคตของเราต่างๆนะครับเรื่องราวต่างๆบางทีก็มีคริสเตียนบางคนก็ไปหาหมอดูเหมือนกันไปหาด้วยตัวเองหรือไปหากับเพื่อนก็มีช่วงที่อ่อนกำลังใช่ไหมครับก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงนะครับพอไปแล้วนะครับก็อันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับจะไม่พูดตรงนี้ แต่ผมอยากจะให้พี่น้องรู้ว่าพระเยซูคริสต์ทรงรู้ชีวิตของเราดีที่สุดเพราะว่าชีวิตของพระเยซูคริสต์ก็เกิดขึ้นนะครับพระองค์ ทรงนำพระเยซูคริสต์ตามคำพยากรณ์ที่เกิดขึ้นและพระเยซูคริสต์ก็เป็นอย่างนั้นนะครับประเด็นตรงนี้อาจจะดูกว้างหน่อยแต่ผมขอหนุนใจว่าพี่น้องครับพระเยซูคริสต์ทรงรู้จักเราดีที่สุด และชีวิตของเราก็อยู่ในพระคุณอยู่ในการทรงนำของพระองค์เหมือนอย่างชีวิตของพระเยซูคริสต์ก็สำเร็จตามคำพยากรณ์ทุกอย่างแม้ว่าคำพยากรณ์นั้นมันจะสวนทางกันมันจะย้อนแย้งกันมันจะขัดแย้งกันและทำให้คนสับสนแต่เมื่อพระเยซูคริสต์มาทุกสิ่งทุกอย่างก็เปิดเผยตามสิ่งที่พระเจ้าบอกไว้เพราะฉะนั้นในพระคัมภีร์ยังมีพยากรณ์อีกหลายอย่างเกี่ยวกับเรื่องยุคสุดท้ายยุคที่จะมาถึงเดี๋ยวเราจะมีโอกาสได้ดูกันในเปโตรใช่ไหมครับจะเห็นว่าคำพยากรณ์ต่างๆก็เกิดขึ้นมากมายที่มันกำลังจะมาถึงเพราะฉะนั้นว่าคำพยากรณ์เรื่องพระเยซูคริสต์ได้เสร็จมาแล้วนะครับและเป็นจริงทุกประการเนี่ยครับคำพยากรณ์ต่อไปก็คือว่าในเหตุการณ์ที่มันจะมาถึงในยุคนี้ยุคหลังๆเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นจริงด้วยเพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ให้ผู้เผยพระวจนะได้พูดนะครับเพราะว่าพระองค์ทรงอยู่เหนือกาลเวลาพระองค์ทรงรู้แล้วและพระองค์ทรงให้ผู้รับใช้ของพระองค์ได้กล่าวคำพยากรณ์นั้นและมันก็จะเกิดเป็นแบบนั้นนะครับหนุนใจเราทั้งหลายนะครับพี่น้องครับขอให้เราได้เชื่อในพระคัมภีร์ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะพระคัมภีร์จะเชื่อได้ไหมพระเยซูคริสต์จะเสด็จมาจริงไหมขอให้เราไปมองย้อนในอดีตนะครับว่าคำพยากรณ์ถึงเรื่องถึงพระเยซูในอดีตเนี่ยมันเป็นจริงทุกประการขอให้เรามั่นใจว่าในอนาคตในวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาก่อนที่พระองค์จะเสด็จกลับมามันจะมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างถ้าเราสังเกตดูเราจะรู้ว่ามันกำลังคืบคลานไปสู่ จุดสุดท้ายของโลกนี้จริงๆตามคำพยากรณ์ของพระเยซูคริสต์นะครับที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์นะครับขอให้เราได้วางใจในพระวจนะของพระเจ้าในคำพยากรณ์นะครับเราเฝ้าดูว่ามันจะเกิดเป็นจริงอย่างนั้นนะครับเพราะนั้นหน้าที่ของเราก็คือว่าเมื่อพระองค์ทรงพูดแล้วมันเป็นความจริงเพราะนั้นขอให้เราได้ยึดมั่นความเชื่อไว้นะครับมั่นคงในความเชื่อของเราต่อไปเอเมนไหมครับพี่น้องครับขอเราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลายขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ในเช้าวันนี้ที่ทำให้เห็นว่าคำพยากรณ์ของถึงเรื่องพระเยซูคริสต์ก็จะสำเร็จทุกประการแล้วก็เป็นจริงทุกประการแม้ว่าเหตุการณ์หลายสิ่งหลายอย่างมันจะขัดแย้งกันหรือมันเหมือนกับว่ามันจะย้อนแย้งกันแต่ทุกอย่างก็สำเร็จนะครับทุกประการข้าแต่พระเจ้าขอพระคุณของพระองค์ทรงโปรดเมตตามีคำพยากรณ์หลายอย่างที่จะพูดถึงอนาคตพูดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อคำพยากรณ์ของพระเยซูคริสต์เป็นความจริงทุกประการก็ขอให้พวกเราทุกคนได้มีความเชื่อมั่นยึดมั่นในพระวจนะของพระองค์ตามความจริงที่พระองค์ทรงเปิดเผยถึงยุคสุดท้ายขอช่วยพวกข้าพระองค์ทั้งหลายจะยึดมั่นในความเชื่อต่อไปแม้ว่าเหตุการณ์จะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะมาเขย่าความเชื่อมาสั่นคลอนความเชื่อของข้าพระองค์ทั้งหลายข้าพระองค์ทั้งหลายขอขอบพระคุณพระองค์ขอมอบไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน